YAKHAIRU ตอนนี้จะพาคุณไปพบกับ 5 อันดับจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวมากที่สุดในโลก เริ่มกันที่อันดับ 5 ปราก สาธารณรัฐเช็ก เที่ยวเมืองปรากชมเสน่ห์แบบโบฮีเมียน เจอกลิ่นอายเทพนิยายเต็มอิ่มกับวัฒนธรรม เยี่ยมชมปราสาทกรุงปราก จากนั้นเติมพลังกับอาหารค่ำมื้อใหญ่ที่ร้านอาหารเช็กแบบคลาสสิก ลองใช้เวลาในการเดินชมจัตุรัสเมืองเก่า ก่อนออกมาเที่ยวชมศาลาว่าการเก่า และนาฬิกาดาราศาสตร์อันอัศจรรย์ บาร์ที่ดีที่สุดของกรุงปรากตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดิน มีทั้งผับเก่ามากมาย เหมาะสำหรับการดื่มกินแบบย้อนยุค อันดับที่ 4 ปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของจีนที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 รองจากเซี่ยงไฮ้ เป็นศูนย์กลางทางการปกครองการค้า และวัฒนธรรมของจีน ที่จะได้พบกับขุมทรัพย์ประวัติศาสตร์ ทั้งในยุคโบราณ และยุคใหม่ และยังเป็นที่ตั้งของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างกำแพงเมืองจีนอีกด้วย อันดับที่ 3 ลอนดอน สหราชอาณาจักร ลอนดอน เมืองที่เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก เปรียบเสมือนแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ ศิลปะ แฟชั่น อาหาร และเบียร์แบบอังกฤษ ท่ามกลางสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ อย่างพระราชวังบักกิงแฮม หรือศิลปะร่วมสมัย อย่างโรงอุปรากร Royal Opera House ถ้าอยากอัปเดตแฟชั่นล่าสุดต้องที่นี่ ร้านค้าบนถนนออกฟอร์ด สำหรับนักชิมตัวยงสามารถเลือกชิมอาหาร อย่างมีความสุขได้ที่ห้างแฮร์รอดหรือเมนู Fish and Chip ต้นตำรับที่เข้าถึงธรรมชาติแบบลอนดอนขนานแท้ อันดับที่ 2 กรุงโรม ประเทศอิตาลี กรุงโรมอาณาจักรโรมันอันยิ่งใหญ่สุดคลาสสิกที่มีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตกว่า 2,000 ปี จะเที่ยวกรุงโรมให้ทั่วภายในวันเดียวคงไม่พอ เป็นที่เที่ยวยอดนิยม สถานที่สำคัญมากมายให้เที่ยวชม สามารถไปโยนเหรียญเสี่ยงทายที่น้ำพุเทรวี ชมความอลังการของโคลอสเซียม และแพนธีออน หรือดื่มกาแฟเพิ่มพลังยามบ่ายสำหรับการช้อปปิ้งอย่างจุใจ เลือกชิมของอร่อยมากมาย เป็นที่ชื่นชอบสำหรับนักท่องเที่ยว อันดับที่ 1 อิสตันบูล ประเทศตุรกี ถือเป็นที่เที่ยวยอดนิยมอันดับหนึ่ง เดิมชื่อคอนสแตนติโนเปิล เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศตุรกี มีความสำคัญพอๆกับเมืองหลวงของตุรกี โดยเคยเป็นเมืองหลวงของตุรกีมาอย่างยาวนานกว่า 1,610 ปี ก่อนที่จะย้ายไปยังเมืองอังการา ตั้งอยู่บริเวณช่องแคบบอสฟอรัส เป็นเมืองสำคัญเพียงเมืองเดียวในโลกที่ตั้งอยู่ในสองทวีป นั่นคือทวีปยุโรป และทวีปเอเชีย จึงถือได้ว่าเมืองสองทวีปที่มีสถาปัตยกรรมโบราณที่งดงาม อากาศเย็นสบาย และมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก จึงไม่น่าแปลกใจที่อิสตันบูลประเทศตุรกี ถือเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งที่นักท่องเที่ยวอยากเดินทางไปเที่ยวมากที่สุด